สวัสดีครับ กลับมาพบกับเฮียเอกหลังเซียนนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเปลี่ยนภาษาเมนูบาร์ต่างๆ บน Google Chrome นะครับ หลายคนนะครับที่ทำการติดตั้งตัว Google Chrome นะครับ หลังจากที่เราทำการลง Windows สิบ หรือว่า Windows สิบเอ็ด เรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆทำการดาวน์โหลดตัว Google Chrome มาแล้วทำการติดตั้ง จากนั้นสังเกตได้ว่าเมนูด้านขวาตัวนี้ยังมันเป็นภาษาไทยนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากได้เป็นภาษาอังกฤษต้องทำอย่างไรโดยที่ไม่ต้องทำการลบและทำการลงใหม่นะครับ โดยวันนี้ผมจะมาสอนวิธีง่ายๆ ในการเปลี่ยนภาษาสลับภาษาสำหรับตัวเมนูบาร์ต่างๆ หรือเมนูต่างๆ บนตัว Google Chrome นะครับ ก็ขั้นตอนแรกก็ให้เพื่อนๆทำการเปิดตัว Google Chrome ขึ้นมาจากนั้นไปที่เมนูมุมขวาบนนะครับ ในส่วนของเมนูบาร์ เมนู Customize นะครับ จากนั้นก็เลือกมาปุ่มคำว่าการตั้งค่า เมื่อทำการคลิกมาที่การตั้งค่า มันจะเปิด Panel มาอีกหน้าหนึ่งนะครับ เพื่อนๆทำการพิมพ์คำว่าภาษา เดี๋ยวเปลี่ยนเมนูแป๊บนึงนะครับ เอ๊ะ อ๋อ ติด Caps Lock ขออภัย ภาษานะครับ จากนั้นมันจะ search ให้นะครับ เมนูคำว่าภาษาก็กดเป็นหนึ่งที จากนั้นตรงนี้นะครับ มันจะเห็นคำว่าเรียงลำดับภาษาความต้องการของคุณ มันก็จะมีภาษาไทยนะครับ ที่เพื่อนๆทำการใช้อยู่สำหรับใครที่ไม่มีภาษาอังกฤษนะครับ ก็ทำการกดเพิ่มภาษาตรงนี้นะครับ ตรงเมนูบาร์เราก็พิมพ์คำว่าอังกฤษนะครับ จากนั้นนะครับก็ทำการเพิ่มภาษาอังกฤษเข้ามานะครับ กดเลือกแล้วก็กดอ่ากดเลือกแล้วก็กดเพิ่มนะครับ พอดีผมทำการ add เข้ามาเรียบร้อยนะครับ ในส่วนของภาษาอังกฤษ เมื่อทำเพื่อนเมื่อเพื่อนๆทำการเพิ่มภาษาอังกฤษมาเรียบร้อยนะครับ คลิกไปด้านหลังนะครับ มันจะมีคำว่าแสดง Google Chrome ในภาษานี้ สังเกตได้ว่าตรงนี้ยังเป็นภาษาไทยอยู่นะครับ จากนั้นเพื่อนๆทำการคลิกปุ่มนะครับ แสดง Google Chrome ในภาษานี้ มันก็จะเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษถูกไหมครับ ด้านบน จากนั้นทำการกดปิด Close Bar ในส่วนของ Google Chrome แล้วก็ทำการเปิดตัว Google Chrome ใหม่นะครับ รอสักครู่นะครับ มันทำการอ่ะเมื่อทำการเปิด Google Chrome มาใหม่เรียบร้อย ในส่วนนี้มันก็จะเป็นภาษาอังกฤษเรียบร้อย เมนูบาร์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นใน Control Panel ตรงนี้ มันก็จะกลายเป็นภาษาอังกฤษหมดเรียบร้อยนะครับ ในส่วนนี้อ่าในทางกลับกัน ถ้าเพื่อนๆไม่อยากได้เป็นภาษาอังกฤษ อยากได้เป็นภาษาไทยทำอย่างไรก็มาเหมือนกัน แล้วก็มากดปุ่ม Setting นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า language นะครับ L A N G U A G E นะครับ มันจะทำการ search bar มาให้ในส่วนของเมนูนะครับ language จากนั้นก็เพื่อนๆ ถ้าไม่ยังไม่มีภาษาไทยก็กด add language bar แล้วก็ add พิมพ์คำว่า thai แล้วก็กดติ๊กเลือกแล้วก็กด add จากนั้นก็กดด้านหลังนะครับ ก็เลือกเป็น display ออกภาษาไทย แล้วก็ปิด Google Chrome แล้วทำการเปิดนะครับ ก็เป็นการสลับจากภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยนะครับ ก็วันนี้ก็เป็นบทความง่ายๆนะครับสำหรับวิธีการปรับนะครับในส่วนของเมนูบาร์ต่างๆ บนตัว Google Chrome นะครับ เพื่อให้เพื่อนๆทำการติดตั้ง อ่าไม่ไม่ให้เพื่อนเอ่อให้เพื่อนๆทำการใช้งานนะครับในส่วนของเมนูต่างๆ ที่เพื่อนๆอยากได้ว่าไม่ว่าจะเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษภาษาจีนหรือภาษาญี่ปุ่น ก็เพื่อนๆก็ไปที่เมนูในส่วนตรงนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะทำการปรับในการแสดงภาษานะครับ ก็แล้วแต่เพื่อนๆถนัดนะครับ ก็วันนี้ก็เป็นบทความง่ายๆนะครับสำหรับวิธีการปรับภาษาเมนูบาร์ต่างๆ ในบนตัว Google Chrome นะครับ ท่านใดที่ชื่นชอบนะครับ สามารถกดไลค์กดแชร์ช่องเฮียเอกหลังเซียได้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ